คำเตือน นิยายเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องสมมุติที่ถูกสร้างขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน เพื่อตอบสนองความฟิน และสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้น สถานที่และตัวละครในนิยายไม่มีอยู่จริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง
เพิ่งมาถึงครับ พอพูดจบไอ้เข้มมันก็เดินเข้ามาในห้อง พร้อมกับส้ม1 กิโล และนมอีก1 แพ็ค โห ใช้ได้นะเนี่ย บางทีผมก็แปลกใจตัวเองเหมือนกัน ทั้งที่ทีโคก็ไม่ใช่คนดีอะไรนักหนา ทำแต่เรื่องแย่ๆ กับผมสารพัดสารเพ แต่แค่เวลาแค่แป๊บเดียว ผมก็สามารถลืมมันไปได้อย่างง่ายดาย สิ่งที่ไอ้เข้มทำดีกับผม ผมก็สามารถลืมไปได้อย่างง่ายดายเลยเหมือนกันแค่ไม่กี่อึดใจ ผมก็ปลื้มมันนะ แต่ก็ไม่ได้รักป่ะ หรือเป็นเพราะผมกับทีโคเราลึกซึ้งกันไปถึงไหนต่อไหนแล้วก็เป็นได้ หรือจะต้องลองมีอะไรกับไอ้เข้มหรือไงวะ ถึงจะรู้สึกกับมันเหมือนที่รู้สึกกับคุณทีอ่ะ หวีแค่คิดก็ขนลุกแล้ว พอพอพอ ชาติเนี้ย จะให้คิดมีอะไรกับผู้ชายคนอื่นนอกจากคุณที เป็นไปไม่ได้แล้ว ปี เป็นอะไรหน้าแดงๆ ไม่สบายหรือเปล่า ฮะ อุ๊ย หน้าแดงเหรอวะ ผมรีบเอามือทั้งสองข้าง มาจับไว้ที่แก้มทั้งสองข้างอย่างรวดเร็ว หน้าแดงมายันหูเลยเนี่ย ไหน เชี่ยไอ้เข้ม มันเอาหลังมือของมันมาแตะที่หน้าผากของผม เหมือนพระเอกในละครเลยอะ โคตรหล่อสัส เอาเฮ้ย ตัวก็ไม่ร้อนนี่หว่า ทำไมยิ่งพูดยิ่งแดงวะเนี่ย เป็นไรปะ ผมรีบปัดเอามือของมันออกไปอย่างรวดเร็ว ก่อนที่มันจะเลยเถิดไปมากกว่านี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กูปวดขี้ ไปห้องน้ำก่อนนะ เอา ที่มึงหน้าแดงๆนี่มึงปวดขี้เหรอวะ เออ ผมตะโกนเสียงดังตอบไอ้เข้มออกมาจากห้องน้ำ แย่แล้วสิไอ้เฟิร์น แกไอ้เฟิร์นไอ้คนหลายใจ ไปคิดจินตนาการว่ามีอะไรกับคนอื่น นอกจากคนดีได้ยังไงวะเนี่ย ไอ้คนไม่รักดี ปวดขี้อะไรวะ ตัวก็ไม่ได้ร้อน ไอ้เข้มมันทำหน้างงสักพัก มันก็เริ่มพูดคุยสนทนากับป้าของผมอย่างสนิทสนม เรียกได้ว่า คุยป๋อเลยทีเดียว ปกติ ผมนึกว่ามันเป็นคนเงียบๆซะอีก หรือว่ามันสนิทกับป้าผมแล้วจริงๆ โอ้ยไอ้เฟิร์น เป็นเพราะป้านั่นแหละ มาพูดทำไมก็ไม่รู้ว่าให้เลือกระหว่างสองคนนี้ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกนะ เราไม่คิดจะเลือกมันเลยด้วยซ้ำ อย่างไอ้เข้ม ไม่ได้อยู่ในตัวเลือกของเราเลย ปกติเราอะมุ่งมั่นแน่วแน่อยู่กับคุณทีแค่คนเดียวเท่านั้น แต่พอมันเริ่มทำดีกับเรามากเข้า มันก็เริ่มหวั่นไหวยังไงไม่รู้ ป้าเนี่ยมายุแยงแต่แข็งรั่ว ให้เราหลายใจกับคุณทีได้ไงอะ ผมบ่นกับตัวเองอยู่คนเดียวในห้องน้ำ ในขณะที่แอบดูป้ากับไอ้เข้มพูดคุยสนทนากันอย่างออดรส อ้าว ไอ้เจ้าเฟิร์น ตกส้วมตายไปแล้วหรือยังไง เพื่อนมาหาเนี่ย ทำไมไม่ออกมาคุยกับเพื่อนล่ะลูก ป้าตะโกนเรียกผม หลังจากที่รู้สึกว่า ผมหายเข้ามาในห้องน้ำนานเกินไปแล้ว ใช่ นานจริงๆนั่นแหละ จนตอนเนี้ย ผมร้อนไปทั้งหน้า เหงื่อแตกไปทั้งตัวแล้ว ผมท้องผูกนะครับ เอา ท้องผูกอะไรวะ เมื่อกี้ก็เห็นปวดแทบตาย เสียงไอ้ปอนตะโกนสวนขึ้นมาทันควัน อีมึงน่ะรู้ดี เชี่ย แล้วทำไมไม่ตอบว่าท้องเสียละตอบว่าท้องผูกทำไม ปกติเป็นคนฉลาดนะมึงไอ้เฟิร์น แป๊บนึงนะคะป้า จะเสร็จแล้ว พอสงบสติอารมณ์ได้สักพัก ผมก็เดินออกมาจากห้องน้ำทันที พอเดินออกมาจากห้องน้ำ ทุกคนก็มองผมเป็นตาเดียวกันหมดเลย อะไร ทำไม งง แอบคุยอะไรลับหลังผมกันอีกแล้วนี่ ป้านี่ตัวดีนักเชียว หรือว่าต้องแอบคุยเรื่องอะไรที่มันเกี่ยวกับผมแน่ๆ นินทาอะไรผมอยู่หรือเปล่าครับเนี่ย ป้าครับ ใครจะมานินทาใคร ระยะเผาขนขนาดนี้เล่า ป้าพูดอะไร อยู่ในห้องน้ำ แกก็ได้ยินทุกคำไม่ใช่หรือไง ผมจ้องหน้าป้าตาไม่กระพริบเลย ส่วนไอ้เข้มก็หันมามองหน้าผม อมยิ้มละมุนอยู่ได้ นี่มึงมองหน้ากูทำไมวะ ไอ้เข้ม เอ้า ผิดอะไรเนี่ย มองหน้าก็ไม่ได้ ไอ้เข้มยิ้มกว้างขึ้นมาอีกแล้ว ไม่เคยเห็นมันยิ้มปากบางขนาดนี้มาก่อนเลย หล่อสัตว์ เฮ้ย ไม่ได้เอาอีกแล้วนะ มึงฟุ้งซ่านอีกแล้วนะไอ้เฟิร์น หรือว่าป้าแอบไปถามอะไรมันอีกครับ เมื่อผมเผลอสบตากับมันเข้า ผมก็รีบหลบ หันหน้าไปตั้งคำถามให้กับป้าทันที ถามอะไรอีก เรื่องนั้นก็ถามไปแล้ว รู้แล้ว ไม่ถามอีกหรอก เรื่องนั้นอะไรเหรอครับป้า นั่นน่ะสิครับ ถามอะไรเหรอครับ ไอ้เข้ม มันก็เริ่มสงสัยตามผมขึ้นมา ก็ถามเรื่องนั้นนั่นแหละพ่อเข้ม ป้าหันไปตอบมัน แล้วยิ้ม มันก็พยักหน้า แล้วก็ยิ้ม เอ๊ะ นี่มันอะไรกัน เรื่องอะไรนะป้า ผมงงไปหมดแล้วเนี่ย สองคนมีความลับอะไรกันน่ะ ผมเริ่มสติแตก รีบถาม สวนออกไปทันควันทันที อ้าว แล้วแกหมายถึงเรื่องอะไรของแกล่ะเจ้าเฟิร์น ว่ายังไงล่ะเจ้าเฟิร์น แกหมายถึงเรื่องอะไรของแก ตอบป้ามาสักคำสิ จะตอบยังไงดีล่ะ กลายเป็นคนถูกป้าตั้งคำถามอีกแล้ว นั่นสิ <laughs> เรื่องอะไรเหรอ ไอ้เข้ม มึงเริ่มทะลึ่งแล้วไง มันเอนตัวเอาหน้าเข้ามาใกล้ๆผม แล้วก็หัวเราะ <laughs> ผมก็ก้มลงต่ำเรื่อยๆ ต่ำลงเรื่อยๆ เพราะกลัวว่าปากของมันจะมาโดนนวลแก้มของผมเข้า ใกล้ๆกันแบบนี้ รู้ไหมว่ามันขนลุก ผมขอไปสูดอากาศข้างนอกระเบียงหน่อยนะครับ ทำไงได้ล่ะ ก็เพ่นสิครับ รออะไรล่ะครับ ผมรีบเดินออกไปสูดอากาศที่นอกระเบียงอย่างที่พูดทันที ในขณะนั้น พี่จวงแอบโทรศัพท์ไปรายงานนายใหญ่ของเธอ โดยที่ไม่มีใครรู้ นายใหญ่เจ้าขา คุณเข้มเข้ามาถึงแล้วนะเจ้าค่ะ นายใหญ่รีบมานะเจ้าค่ะ จวงไม่ชอบ เวลาที่คุณเข้มอยู่กับคุณเฟิร์นเลยเจ้าค่ะนายใหญ่ ทีโคทำหน้างงๆ เรียวคิ้วเข้มเริ่มผูกกันเป็นโบเมื่อวางสายจากสาวใช้คนสนิท มีอะไรเหรอครับนายใหญ่ ฟังซัวรีบเดินเข้ามาถามเมื่อเห็นสีหน้าของเจ้านายแปลกๆไป จวงมันโทรมาพูดอะไรแปลกๆ บอกให้รีบกลับไปที่โรงพยาบาล ช่างเถอะ นายจะให้ผมเอายังไงกับไอ้มือวางเพลิงคนนี้ต่อไปดีครับ <laughs> มึงทำให้มันพูดให้ได้ว่าหมาตัวไหนส่งมันมา ทำทุกทางให้มันพูด รับทราบครับนาย ทีโคเผยรอยยิ้มแบบเพชฌฆาตเลือดเย็นในแววตาของเขาชัดเจน ใบหน้านิ่งๆของเขากับสายตาเยือกเย็นที่บาดลึกเข้าไป กรีดแล่เนื้อข้างในจนลึกถึงเนื้อที่ติดกระดูกออกมา นายใหญ่จะเข้าไปที่โรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เลยไหมครับ อืม ทีโคลุกขึ้นจากเก้าอี้ที่เขานั่งอยู่ในทันที เสร็จแล้วมึงก็รีบตามกูไป รับทราบครับนาย คุณฟังซัวโค้งคำนับเจ้านายของตนที่กำลังเดินสวนออกไปจากห้องลับของบ้านหัสดิน เงยหน้าขึ้นมองอีกคนที่เหมือนเจ็บสาหัสปานตายอยู่แล้ว เสียงหักนิ้วมือของมือขวาคนสนิทของเจ้าพ่อมาเฟียที่รับคำสั่งให้ทรมานคนที่อยู่ตรงหน้าจนกว่าจะยอมพูด ไอ้มือวางเพลิงคนนี้ จะต้องมีเบื้องหลัง และจะต้องรู้ให้ได้ว่าเบื้องหลังที่ส่งมันมาคนนั้นเป็นใคร หวังว่ามึงจะไม่ใจเสาะตายซะก่อนที่นายของกูจะรู้ว่านายของมึงเป็นใคร เมื่อพูดจบก็เริ่มลงมือ ทรมานไอ้โจรวางเพลิงคนนี้อย่างเลือดเย็น
จบตอนกันแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องปริยวิศว์นิยายเสียงกันด้วยนะครับ ที่สำคัญ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนิยายตอนใหม่ๆ ให้ได้ฟังก่อนใคร ขอบคุณมากครับ